สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลอกสติกเกอร์ที่เสื่อมสภาพนะ มีลักษณะแตกลายงาแข็ง ซึ่งแกะยากนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้ ปกติเนี่ยถ้าเราจะแกะสติกเกอร์เนี่ยควรจะตามอายุนะ สติกเกอร์ไม่ควรจะทิ้งไว้ให้มันเสื่อมเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ถ้ามันเสื่อมเยอะขนาดนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีของเรานะ อันนี้มันเป็นชิ้นส่วนหลังคารถยนต์นะคะ ดูสภาพ ให้ดูสภาพสติกเกอร์กันชัดๆนะ แตกลายงาอย่างนี้นะ ไอ้รอยพวกนี้เราพยายามใช้ตัวปั่นตัวขัดนะ ลูกหมู เป็นใบขัดไนล่อนนะคะ ขัดแล้วมันจะทำให้กินเนื้อสีด้วยนะ มันก็ออกยากอยู่นะคะ ก็คือทำได้เท่านี้เอง แล้วใบขัดเนี่ยมันแตก เราขัดขัดไปแล้วแตกนะ มันราคาถูกด้วยแล้วก็ไม่ทน ก็เลยหาวิธีใหม่ วิธีใช้ใบขัดก็ได้ผลนิดหน่อยเท่านั้น ถือว่ายังเหนื่อยอยู่นะ เราก็เลยใช้ไอตัวน้ำมันสน ใช้น้ำมันสนทานำไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้คราบกาวเนี่ยกับตัวสติกเกอร์เองเนี่ยมันอ่อนตัวนะ ทำให้แกะง่ายขึ้น ตอนแรกอะใช้ความร้อนช่วยแบบใช้ความร้อนจากไอน้ำนะคะ แล้วช่วยได้นะ แต่ว่าช้ามากนะ พอสติกเกอร์มันเย็นปุ๊บ มันก็แข็งคืนรูปกลับมานะ ก็แข็งตัวเหมือนเดิม ก็ลอกยากอยู่ดี เราก็เลยซื้อตัวนี้มานะ เนี่ยมันจะเป็น <coughs> ใบมีดนะสำหรับลอกฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะคะไอ้ตัวนี้ แต่ว่าเรามาประยุกต์ใช้กับลอกสติกเกอร์ที่มันเสื่อมสภาพนะ ตัวเนี้ยถ้าใช้ไม่ถนัดหรือใช้ไม่เป็นเนี่ยก็สามารถกินเนื้อสีได้เหมือนกันนะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เราลอกเนี่ย เราจะติดสติกเกอร์ทับอีกรอบนึง ซึ่งเจ้าของรถเนี่ยเขายอมรับได้นะ เพราะว่ากินเนื้อสีเข้าไปไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลงกระดาษทรายขัดให้มันเรียบก่อนที่จะติดสติกเกอร์อยู่ดีนะ อันเนี้ยคือลอกปกติไม่ได้นะเดี๋ยวเราลองดูนะ อันเนี้ยเราทาน้ำมันสนทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วนะ มันจะอ่อนนิดนึงนะ อ่อนตัวเนี่ย เนี่ยเวลาเราใช้ใบมีดรูดเข้าไปเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ความร้อนเลยนะ ไม่ใช้ความร้อนช่วยนะ ใช้ใบมีดรูดเข้าไป กดใบมีดลงหน่อยนะคะ กดลงหน่อย ค่อยๆดัน สติกเกอร์มันก็จะแบบหลุดเป็นแผ่นออกมานะ ตามใบมีดที่เราตัดอะ คราบกาวมันก็จะเหลืออยู่บ้าง คราบกาวที่มันเหลือเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันสน ทาแล้วลอกออกอีกรอบนึงนะ รอบแรกเราต้องเอาตัวเนื้อสติกเกอร์ออกมาให้ได้หมดซะก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นทำงานอื่นไม่ได้เลย เนี่ยเป็นวิธีที่มาแนะนำกันนะ แต่เวลาใช้ใบมีด เราก็ต้องใช้ระวังนะ มันอาจจะกินเนื้อสีหน่อย แต่ว่าถ้าเราใช้ระวังแล้วไม่กินนะ อันนี้มันจะเป็นคราบกาวขาวเนี่ย อันนี้คือวิธีที่เรามาแนะนำนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลอง ใช้วิธีนี้ ลอกสติกเกอร์เก่าออกได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ